คลิปนี้ครับผมมิสเตอร์ฮอสเซียจะทำ หมูกรอบ นะจะจะเอาหมูกรอบไป กินเปล่าๆหรือว่าจะไปผัดสตออะไรก็ได้นะแต่การทำหมูกรอบเริ่มต้นเนี่ย ก็เอาหมู ซื้อมาเป็นหมูสามชั้นนะครับ ผมอ่านมาแล้ว ก็เอามาทำตามนั้นเลย ใส่เกลือเขาบอกว่าใส่เกลือแล้วมันจะกรอบ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมไม่มีที่นึ่ง จริงมันมีหลายอย่างครับทั้งนึ่งก็ได้ทั้งอบอะไรก็ได้แต่ผมจะใช้วิธีการนึ่งนะครับก็ใส่ขวดไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง ก็ดูซึ้งของนึ่งครับแบบธรรมชาติก็ เอาหาฝาปิดนิดนึง ไม่เป็นไรครับหาไม่เจอ ก็วันนี้ดูก่อนว่าอาจจะเอาไปผัดกะเพราส่วนหนึ่งหรือว่า จะเอาไป ผัดสตอผมซื้อซื้อสตอมาแล้วครับวันนี้ แป๊บนึงครับ ได้นะครับฝา ก็รอครับทีนี้
มาคนหมู่นั่นน่ะบ่ทอด
ครับ หลังจากนั้นเอายกลงมาเนี่ยขั้นตอนนี้สำคัญนะ ให้ ให้เฉาะให้เยอะๆเขาบอกว่าจะมันจะทำให้มันกรอบ ขั้นตอนนี้มั้งคงจะถูกต้องนะ แต่มัน ทำครั้งแรกของมิสเตอร์ฮอสเซียนะผมก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง แล้วก็
ตอนนั้นมันเขาจะเครียด
ไปผึ่งแดดครับ ผึ่งแดดประมาณ ให้มันหมดน้ำให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันทอดแล้วมันไม่กระเด็นมาก แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปทำอย่างอื่นต่อนะครับรอครับ ขั้นสุดท้ายของการทำหมูกรอบทอดครับ ตั้งกระทะ เขาบอกว่าอย่ากลัวที่จะใส่น้ำมันเยอะ ผมก็ทุ่มทุนสร้างอยู่แล้ว เน้นชื่อเสียง เปลืองไม่กลัวครับกลัวเสียชื่อเสียงอย่างเดียว รอครับรอให้น้ำมันเดือดนิดนึงเราก็ถึงใส่หมูลงไปต้องใจเย็น จริงๆแล้วหมูกรอบเนี่ย เขาบอกว่าจะต้องเอาขนมันออกให้หมดนะแต่ผมก็ลืม แล้วก็บอกให้จิ้มนานๆแล้วเวลาทอดเนี่ยต้องปิดฝาด้วยเพราะว่าเนื้อน้ำจากหมูมันออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบ มันกระเด้งเยอะนะครับ จริงๆเขามีเครื่องจิ้มเลยนะ ผมเคยเห็นมานะ หมูกรอบที่จะให้อร่อยนี่ หนังไม่ต้องกรอบ แล้วเนื้อเนี่ยต้องเนื้อแดงอ่ะต้องนุ่มนะ วันนี้จะออกมายังไงก็ยังไม่รู้ครับ จะจะเป็นตามแบบที่เขาบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ ลองดูครับ ผมเป็นคนชอบกินหมูกรอบนะ ผัดกะเพราหมูกรอบนี่ชอบมาก หมูกรอบผัดกะเพราจะต้อง ไม่ ไม่ใส่ถั่วฝักยาว ทอดครับ โอ้เสียงใช้ได้ อุ้ย มา ล้างหน่อยแล้วกันนะ มันมีปูน อุ้ย เดี๋ยวนะ ครับที่ที่ติด ที่ติดฝาอยู่นี่
นี่นี่ อุ้ยอุ้ยเกียร์มันโดนน้ำมันไหม ถ้าเกียร์ก็ค่อยไม่ได้เลยระเบิด
รอครับ ก็ เดี๋ยวเปิดดูเป็นระยะ อย่าให้มันไหม้อย่างเดียว ให้มันหนังมันฟูฟูเนื้อมันสุกก็หั่นเป็นชิ้นๆจิ้มน้ำจิ้มสุดยอดครับ
สุก
ก็
ตักจะออมน้อยเอา
มัน เลิกกระเด้งกระเด้งเราก็ลองเปิดดูนี่ครับผมเสี่ยงภัยว่ากล้องผมจะพังหรือเปล่าเปิดดูนิดนึง โอ้ใช้ได้นะครับเนี่ยกำลังดีเลย ดูครับ ก็ก็กลับนิดนึงครับ
คุณป้าสุกเก่า ว่าไปดีกว่าคน
โอ้หนังกรอบใช้ได้เนื้อนุ่มๆครับ ใกล้โอเคครับรออีกแป๊บหนึ่ง ได้แล้วครับ มันเป็นการทำหมูกรอบครั้งแรกของมิสเตอร์ฮอสเซีย ก็โอ้โห ก็พอไหวนี่ หั่นชิ้นใหญ่ๆกันครับ หนังกรอบใช้ได้แต่ว่ารู้สึกว่าทอดอาจจะไฟแรงไปหน่อยนึงนะ เนื้อมันเลยแบบ เออ เกือบได้ครับก็ ผ่านนะหรือเปล่า แต่ผมว่าตรง เนื้อหมูเนี่ยมัน มันจะเป็นไอ้นี่ไปหน่อย มันจะดูแข็งๆไปหน่อย ไม่ใช่มืออาชีพทำ แต่ก็อร่อยกว่าหลายร้านที่ผมไปชิมนะเวลาที่เราไปชิมเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่กรอบอย่างที่เราต้องการและชิ้นเนี่ยครับชิ้นที่คุณภาพที่สุดของผมละ หั่นชิ้นใหญ่ๆนะฮะจริงๆแล้วผัดกะเพรานี่สุดยอดเลยนะ แต่วันนี้ผมมีผัดสตอแล้วก็เลยไม่ได้เอาไม่ได้เอาไปผัด อืมแมงวันไป นี่ครับ หมูกรอบเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ไปชิมกัน ชิมเลยเนาะ จะอร่อยเลย ชิมที่มันไม่มันแล้วกันฮะ อืม อร่อย แต่มันต้องแบบ มีรสชาติหน่อยต้องจิ้มน้ำจิ้มหาน้ำจิ้มอีกทีไม่มีก็ไปจิ้มน้ำจิ้ม นะครับ